สิ่งดีๆ ปาฏิหาริย์ใดจะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าพี่ไพ่จะบอกอะไรกับเราบ้าง เป็นพลังงานรวมนะ ดวงของหลายๆคนรวมกันนะคะ ไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสิ่งดีๆอะไร ปาฏิหาริย์อะไรนะคะ ที่จะเกิดขึ้นเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ ไพ่ใบนี้นะคะบ่งบอกถึงการที่ตัวของคุณนั้นได้มีการขจัดพลังงานที่ไม่ดีออกไปได้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นการเยียวยาหัวใจตัวเองนะคะ เป็นการฮีลใจตัวเองที่เรียกว่าทิ้งอดีตเอาไว้ข้างหลัง แล้วก็กล้าที่จะเผชิญกับเส้นทางที่คุณรู้สึกว่ามันอันตราย แต่ถ้าหากว่าคุณไม่ผ่านเส้นทางนี้ คุณก็จะไม่สามารถที่จะไปสู่จุดหมายปลายทางแห่งความสำเร็จได้ เมื่อตัวของคุณเองนะคะ ละทิ้งความกลัว ละทิ้งความกังวลต่างๆนะคะ แล้วกล้าที่จะเดินต่อไปอะค่ะ ความโชคดีนะคะ สิ่งดีๆอะค่ะ จะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ อืมไพ่นะคะ ออกมาบอกนะคะ ในลักษณะที่ว่าถ้าคุณละทิ้งความกลัว ถ้าคุณละทิ้งความกังวลนะคะ ปาฏิหาริย์ดีๆ จะ จะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณแน่นอนค่ะ เพราะทุกอย่างมาจากสิ่งที่คุณนะคะ manifest เอาไว้ ทุกอย่างมาจากแรงดึงดูดของคุณ ทุก ทุกอย่างมาจากแรงปรารถนาของคุณนะคะ ถ้าคุณปรารถนาความรักที่ดี คุณปรารถนาคู่แท้ คุณจะได้แบบนั้น ถ้าคุณปรารถนานะคะ ในเรื่องของการงาน การเงินที่มันจะมั่น มั่งคั่ง แล้วก็มั่นคงในอนาคตนะคะ คุณจะได้รับสิ่งนั้น คุณเชื่ออะไรคุณจะได้แบบนั้นนะคะ เพราะว่าในตอนนี้ค่ะ มันเหมือนกับขอให้คุณนะคะ ฟังเสียงของหัวใจตัวเองนะคะ ฟังเสียงหัวใจตัวเอง ฟังเสียงจากสิ่งต่างๆรอบตัวค่ะ ไม่ว่าสิ่งต่างๆรอบตัวจะมาจากบุคคลนะคะ หรือมาจากสัญชาตญาณของคุณ มาจากสภาพแวดล้อมที่อยู่รอบๆตัวของคุณนะคะ ขอให้คุณเปิดใจนะคะ แล้วก็รับฟังนะคะ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะ เพราะว่านะคะเอ่อเส้นทางนะคะ ดูแล้วเนี่ย มันก็เหมือนกับไม่ได้มาได้โดยง่ายนะคะ สิ่งที่คุณจะได้รับนะคะ ความสุขปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยค่ะ ก็มาจากการที่ตัวของคุณเองนะคะ เลือกนะ เลือกที่จะพยายาม เลือกที่จะอดทนนะคะ เลือกที่จะทำให้เรียกว่าไม่เคยย่อท้อกับสิ่งจริงนั้นเลยค่ะ สุดท้ายแล้วความพยายามของคุณนี่แหละค่ะ จะนำมาซึ่งความสำเร็จ นะคะ ในอนาคตให้กับคุณ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยขอให้คุณจงมั่นใจ บีบอกได้เลยว่าทุกอย่างนะคะ จะมาจากสิ่งที่คุณได้กระทำทั้งสิ้นนะคะ คุณทำดีแน่นอนค่ะ คุณจะได้รับสิ่งที่ดีๆนะคะ ทุกอย่างเกิดจากการปั้นแต่งของคุณนะ หรือสิ่งที่ตัวของคุณมีความรู้สึกว่าคุณเชื่อเสมออะค่ะว่าพรุ่งนี้มันต้องดีกว่าวันนี้ คุณเชื่อเสมอว่านะคะ ความโชคร้ายอะมันไม่ได้อยู่ในชีวิตของคุณไปได้ตลอดหรอก เดี๋ยวมันจะมีความโชคดีเข้ามา ตัวของคุณเองนะคะ มีความคิดแบบนี้อยู่เสมอ นะคะ คุณก็เลยไม่ได้ลดละความพยายามที่จะกระทำกรรมดี เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยค่ะ กรรมดีที่คุณทำ สิ่งดีๆที่คุณทำนะคะ มันจะส่งผลให้เกิดปาฏิหาริย์ดีๆในชีวิตของคุณแน่นอน แต่สิ่งหนึ่งอะที่บีเห็นนะ มันคือการที่ตัวของคุณเองกล้าที่จะก้าวออกมาจากบางอย่างที่ตัวของคุณน่ะไม่เคยคิดที่จะก้าวออกมาเลย เรียกว่าคุณสามารถชนะใจตัวเองได้ แล้วการชนะใจตัวเองของคุณนะคะ มันจะสามารถทำให้ทุกๆอย่างในชีวิตของคุณนะคะ มันอยู่ในจุดที่สมดุล นะคะ อยู่ในจุดที่คุณควบคุมได้ การเงินราบรื่นไหลลื่นนะคะ มีเงินใช้จ่ายนะคะ แบบไม่ขาดมือเลยนะ ความรักก็จะเป็นความรักที่ทนุถนอมซึ่งกันและกัน เป็นความรักที่คุณทั้งสองคนจะเติมเต็มนะคะ ให้กันและกัน เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ อะไรก็ตามที่ในบางครั้ง คุณรู้สึกว่าคุณต้องวาง คุณต้องพัก คุณต้องปล่อยนะคะ แล้วคุณจัดการทุกอย่างเหล่านั้นได้เป็นอย่างดีนะคะ มันจะทำให้ชีวิตของคุณในภายภาคหน้ามีความสงบสุขนะคะ มีความสนุกในชีวิต มี เอ่อ สิ่งที่เรียกว่า เป็นปาฏิหาริย์อย่างไม่น่าเชื่อเกิดขึ้นในชีวิตของคุณแน่นอน บีบอกได้เลยว่าไพ่ใบนี้นะคะ เป็นไพ่ของความสำเร็จ เป็นไพ่ของสิ่งที่ตัวของคุณเองวาดฝันเอาไว้มานานนะคะ แต่ก่อนหน้านั้นอย่างที่บีพูดไปว่าคุณไม่กล้า แต่ตอนนี้ตัวของคุณเองมีความกล้านะคะ มีความพร้อม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยค่ะ หลายๆเรื่องในชีวิตของคุณมันจะเกิดปาฏิหาริย์ขึ้นแน่นอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักนะคะ แล้วโดยเฉพาะในบางครั้งเนี่ยตัวของคุณเองนะคะ ก็ เป็นคนชอบให้ความรู้ด้วย อ่า เป็นคนที่มีจิตใจดีนะคะ เรียกว่าเป็นคนที่ ชอบเห็นคนอื่นนะคะ ประสบความสำเร็จ หรือนะคะ ชอบเห็นคนอื่นสามารถที่จะยืนได้ด้วยตัวของตัวของคนคนนั้นเอง คุณน่ะมักจะเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังนะคะ หรือเรียกว่าปิดทองหลังพระนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะสิ่งที่คุณทำอะนะจาก ไพ่ที่ออกมาตรงนี้นะคะมันจะดลบันดาลให้เกิดปาฏิหาริย์ในชีวิตของคุณนะคะดูแล้วเส้นทางชีวิตของคุณนะคะที่ผ่านมาน่ะเป็นเส้นทางชีวิตที่ เรียบง่ายแม้ว่าบางครั้งจะมีความอึดอัดแม้ว่าบางครั้งจะมีสถานการณ์บางอย่างทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยนะคะกับบางเรื่องที่เข้ามาทำให้คุณปวดหัวแต่ด้วยความที่ตัวของคุณเองเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีเสมอนะคะตัวของคุณเองเป็นคนที่มองว่าทุกอย่างในชีวิตนั้นย่อมเปลี่ยนแปลงไปได้นะคะแล้วคุณก็เชื่อมั่นในผลบุญแล้วก็กรรมต่างๆที่เกิดขึ้นนะแล้วตัวของคุณเองนะ ก็เรียกว่า เข้าใจทุกอย่างในสัจธรรมของชีวิตจริงๆค่ะในอนาคตนะคะปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นนั่นคือชีวิตของคุณที่มันจะไหลลื่น นะคะเหมือนกับไพ่ใบนี้นะ ไพ่ใบนี้นะคะเปรียบเสมือนไพ่เอ่อ Wheel of Fortune นะคะทุกอย่างมันจะ เปลี่ยนแปลงไปนะคะแล้วมันจะมีอะไรดีๆมากขึ้นทุกอย่างจะเป็นความสุขเป็นความสำเร็จเป็นความสมหวังเข้ามาหาคุณนะคะโดยบางครั้งคุณเองอาจจะไม่ทันได้ตั้งตัวก็ได้ อืมแต่นะคะ ก็ต้องอยู่บนหลักของความเป็นจริงนะคะอ่าต้องอยู่บนหลักของความเป็นจริงด้วยแม้เราจะรู้ว่านะคะชีวิตของเรามันจะมีอะไรดีๆเข้ามานะคะแม้ว่าทุกอย่างในชีวิตของเรามันจะมีหนทางที่มันสวยงามรออยู่แต่ว่าในบางครั้งนะคะเราก็ต้องอยู่กับปัจจุบัน นะคะแม้ว่าจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นในชีวิตของคุณแต่ตัวของคุณเองในณเวลานี้จำเป็นมากๆที่ต้องอยู่ในปัจจุบัน เพราะทุกอย่างค่ะมันมีกำหนดเวลาไม่ใช่ว่าจะมาวันนี้หรือว่าพรุ่งนี้แต่ทุกอย่างมีกำหนดเวลาอาจจะอีกสองเดือนสี่เดือนเจ็ดเดือนสิบเดือนนะคะหรืออาจจะสองปีสี่ปีเจ็ดปีคือมันมีจังหวะเวลาของมันอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยขอให้คุณจงเชื่อมั่น ในสิ่งที่คุณทำเพราะตัวของคุณเองเนี่ยค่ะดำเนินชีวิตบนทางสายกลางมาเสมอเพราะไพ่ใบนี้น่ะเปรียบเสมือนไพ่ The Hierophant นะก็คือไพ่พระนะคะไพ่สังฆราชนะบีบอกได้เลยว่าตลอดชีวิตของคุณเองนะคะคุณเป็นผู้ให้มาโดยตลอด นะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยค่ะตัวของคุณน่ะจะได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะคะ อืมจะมีบางอย่างนะจะมีบางอย่างเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะซึ่งปาฏิหาริย์นั้นที่จะเข้ามาจะเข้ามาแบบปุบปับฉับพลันเลยนะเพราะไพ่ใบเนี้ยค่ะ มันเหมือนกับไพ่ The Tower นะคะทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วจะเกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลันจะมีการเปลี่ยนแปลงสิ่งใหม่ๆนะคะ เข้ามาในชีวิตของคุณแบบที่คุณไม่ทันได้ตั้งตัวเลย แต่ทุกอย่างเห็นไหมมาจากความพยายามนะคะ มาจากความอดทน มาจากการรังสรรค์ชีวิตของคุณจริงๆอะค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วทุกอย่างที่คุณทำมันไม่สูญเปล่าแน่นอนนะคะ มันจะมีสิ่งดีๆที่เข้ามานะคะ ขอให้คุณเปิดใจ ขอให้คุณยอมรับนะ ขอให้คุณนะคะ เรียกว่า พยายามทำจิตใจของตัวเองนะคะ ให้อยู่ในจุดที่สมดุลมากที่สุด อย่าหวั่นไหวนะคะ กับอะไรก็ตามที่มันเข้ามาแล้ว ทำให้จิตใจของคุณเนี่ยค่ะ มันไขว้เขวนะคะ คือถ้าเราดูจากพลังงานทั้งหมดที่ออกมา บีก็มองว่าคุณเป็นคนที่มีจิตใจที่หนักแน่น ต่อให้คุณจะล้มลุกคลุกคลานมาแค่ไหนก็ตาม แต่คุณเองจะเป็นคนที่หนักแน่นในตัวเองมากๆนะคะ แต่บางครั้งคุณอาจจะมีความกังวลและความกลัวมากเกินไปในอดีตที่ผ่านมา แต่ถ้าดูจากพลังงาน ในเมื่อตัวของคุณเองกล้าที่จะก้าวออกจากคอมฟอร์ตโซน กล้าที่จะเดินออกไปนะคะ คุณก็จะพบปาฏิหาริย์ในชีวิตของคุณแน่นอน มาดูพี่นางฟ้านะ ในอีกนะคะ หนึ่งปีหลังจากนี้นะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในชีวิตของคุณค่ะ ขอให้คุณคิดบวกเข้าไว้นะคะ ทุกอย่างจะลงเอยด้วยดีค่ะ ทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ขอให้คุณมีความเชื่อและมีปณิธานที่แรงกล้านะคะ ว่าอนาคตของคุณจะมีเรื่องราวดีๆแบบนี้เกิดขึ้น ในอนาคตคุณจะต้องได้ตัดสินใจเลือกนะคะ ทางสองทาง คนสองคน สองสิ่งสองอย่างในเวลาเดียวกัน เพราะฉะนั้นแล้วขอให้คุณตัดสินใจเลือกเส้นทางที่จะเป็นความสุขให้กับคุณ เป็นความสุขอย่างแท้จริงให้คุณเลือกทางนั้น จะมีการพิจารณาอะไรใหม่ๆอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ อาจจะเป็นเรื่องงานก็ได้ เรื่องเงินก็ได้ค่ะ อาจจะเป็นเรื่องของความรักก็ได้นะคะ จะมีการพิจารณาใหม่อีกครั้งหนึ่งกับสิ่งที่เคยถูกปฏิเสธไปแล้ว ความสุขที่ยิ่งใหญ่นะคะ ปาฏิหาริย์ในชีวิตของคุณจะเป็นความสุขที่เข้ามาครั้งใหญ่ในชีวิตของคุณแน่นอนค่ะ เมื่อมันเกิดขึ้นชีวิตของคุณจะได้รับการเปลี่ยนแปลงมากๆเลย เรียกว่า พลิกกันเลยนะคะ สมมุติว่าในตอนนี้ชีวิตของคุณน่ะมันลุ่มๆดอนๆใช่ไหม มันจะดีมันก็ไม่ดีใช่ไหมคะ ปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นนะคะจะพลิกให้ชีวิตของคุณเนี่ยค่ะดีและก็ราบรื่นมากขึ้น อืม เรียกว่าพลิกฝ่ามือเลยนะ ทุกอย่างค่ะจะดีขึ้น ความสุขจะเกิดขึ้นนะคะอ่าเห็นไหม พี่นางฟ้าใบสุดท้ายน่ะก็ยังบ่งบอกถึงความสุข ความสุข ความสมหวัง ความเติมเต็ม ความอุดมสมบูรณ์นะคะ จะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณแน่นอนค่ะ ขอให้คุณจงมั่นใจนะคะ มันอาจจะไม่ได้เร็วสำหรับบางคนนะ แต่บีบอกได้เลยว่า ถ้าคุณกระทำกรรมดีมาตลอดอะค่ะ สิ่งดีๆนะคะ จะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณแน่นอน มาดูวันเกิดวันที่แล้วก็ราศีนะคะ คนที่เกิดวันที่ สิบเอ็ด นะคะ หรือว่าราศีกุม คนที่เกิดวันที่ สี่ นะคะ หรือว่าราศีกรกฎ คนที่เกิดวันที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ ราศีตุลนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ เจ็ด คนที่เกิดวันที่ สิบเก้า นะคะ หรือว่าคนที่เกิดวันจันทร์ค่ะ ตัวเลขที่เกี่ยวข้องนะคะ หกสิบเก้า สี่สิบ ห้าสิบ เก้าสิบแปด และเลขแปดนะคะ โอเค ครบเรียบร้อยสำหรับคลิปนี้เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ